อ่า สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนนะ สวัสดีกับวันเสาร์นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราส่งมอบ Mitsubishi อ่า Space Wagon นะครับ สวยๆเลยเป็น rare รถ rare item นะครับ หายากนะสำหรับส่วนตัวผมนะนะหายากมากๆเลย แล้วก็สวยด้วยนะครับ วันนี้พี่หลอดก็เป็น เอฟ ซี นะครับ ติดตามมานานแล้วนะฮะ ก็มาจากนครสวรรค์เลยนะครับ พี่หลอด โอ้ยน่ารักครับผม ดูประจำเลยว่างั้น ก็พี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากด้วยนะครับน้องกิจฝากด้วยนะฮะฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ตอนนี้เก้าหมื่นหกหกพันแล้วมั้งนะขาดอีกสี่พันอ่ะนะครับ ช่วยช่วยฝากกดติดตามให้หน่อยครับ ทาง YouTube นะครับ รถบ้านรถสวย สี่ จี นะครับ แล้วก็มีรถ ตอนนี้รถอ่าว่างนะครับ แทบทุกคันเลยนะครับ ก็ใครสนใจรถกระบะก็มี Isuzu นะครับ มีรีวิวแล้วนะฮะ Isuzu น่าจะเป็น Space Cab เนาะ เป็นตัว cab เปิดได้นะครับ ถ้าเป็น Toyota มันเป็น Smart Cab อะ Isuzu ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็น Space Cab นะครับ แต่มันเปิด cab ได้นะครับ ขึ้นลงสบายนะครับ มี Carry Boy นะครับ แล้วคันนี้มันเป็นเกียร์ออโต้ มันขับง่ายนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ อ่ารถสวยมีรีวิวแล้ว ถ้าใครอยากดูรีวิว คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมผมส่งลิงก์รีวิวให้นะฮะ ตอนนี้ก็ฝนปล่อยๆนะครับ อากาศดีนะครับ แดดออกนิดหน่อยนะครับ ไม่ครึ้มไม่เหงานะฮะ อ่า มีชีวิตชีวา นะ อากาศดีนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป แต่กลางคืนผมหนาวนะครับ นอนต้องห่มผ้าเมื่อคืนนะ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ แต่โชคดีที่เราโดนปลายปลายพายุนะครับ ใครที่โดนพายุเต็มๆก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะ บางทีฝนไม่เท่าไหร่หรอก ลม ลมพัดพังหมดนะครับ คือบ้านผมอยู่บ้านนอกอ่ะ เป็นอย่างนั้นจริงๆ ลมแรงมากนะครับ หลังคาไปหมดอย่างเงี้ยฮะ อ่า แล้วก็บ้านก็เรียบร้อย <laughs> เปียกฝนหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ชาวบ้านก็จะช่วยกันนะครับ ซ่อมกันเอง เป็นอย่างนั้นนะครับ บ้านนอกของผม แต่ก่อนนะ ตอนนี้หลังคาก็น่าจะดีขึ้น แต่ภายในบ้านก็มีน้ำหยดบ้างนะ ต้องคอยเอาหม้อไปรอง <laughs> นะฮะ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็คันนี้เป็น Vigo Smart เอ่อ Vigo Smart Cab นะ Vigo Smart Cab ปีสองพัน สองพัน สองพัน สองพันเก้า สองพันสิบ ประมาณนี้นะฮะ ราคา ส เก้าเก้า นะ ถูกใจยังไงก็ลองเข้ามาดูรถ แล้วก็คุยรายละเอียดกับทางพี่แอนได้นะครับ ทางที่ร้านได้เลย แต่พรุ่งนี้หยุดนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้านหยุดนะครับ ให้มาวันจันทร์นะ ส่วนใครที่จะมาอยากขายอยากเทิร์นผมมีรถเก๋งเขานะแจ๊ส ศูนย์ห้าศูนย์หก ผมขับไอ้ยาริสอยู่ ผมขับวีออสอยากเปลี่ยนรถกระบะบ้าง จะไปขนของไปทาใช้งานนะครับ จัดไปนะครับ มาที่ร้านได้เลย ลองมาดูรถได้นะครับ พี่เอารถเก่ามาให้ตีด้วย รับซื้อนะครับ ต่างจังหวัดก็รับซื้อนะครับ อ่า ยอดค้างอยู่ก็รับซื้อนะครับ แต่ว่าต้องเช็คดูก่อนนะครับ เช่นนะครับ มียอดค้างเนี่ยไม่เกินนะครับ ไม่เกินแสนสองแสนเนี่ยพอได้นะครับ แต่ถ้าเกินมากกว่านั้นก็ต้องเช็คราคากันนะครับ ถ้าใครที่มียอดค้างคืออย่างน้อยผ่อนมาให้เกินครึ่งอ่ะนะครับ สมมติว่ารถเราซื้อมาเนี่ยหกสิบงวดต้องผ่อนหกสิบงวดนะครับ อย่างน้อยผ่อนสามสิบขึ้นไปสามสิบห้า สี่สิบงวดขึ้นไปเนี่ย ลองลองเช็คราคาดูได้ครับพี่ อ่า บางทีปิดยอดได้ บางทีมีเงินเหลือนะครับ หรือใครอยาก turn คันใหม่อย่างเงี้ย อยาก turn คันใหม่แล้วมีตังค์เหลืออะไรเงี้ย ก็ลองดูได้นะครับ คุยรายละเอียดเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ซีวิก ซีวิก <laughs> เหลือคันเดียวนะ ถ่ายไปฝนตกไปนะครับ มือถือผมเปียกแล้วเนี่ย อ่า แต่ไม่เป็นไรครับ <laughs> มือถือเปียก อ่า ไม่เป็นไรนะ เนี่ย ซีวิก คันนี้ก็สวยนะครับ อ่า ซีวิก ตอนนี้มีคันเดียวนะ ปี ปีสองพันสิบนะครับ อ่า เชฟ อุ้ย รถไม่เบาเลยอะทางแยกอะไรเงี้ย คืออันตรายนะเนี่ย คือเขาโผล่มาครึ่งนึงแล้วคันที่สองเลนเนี่ย คือเขาไม่ชะลอเนี่ย บางทีอาจเกิดอุบัติเหตุได้ ถ้าคันนั้นโผล่มานะฮะ ต้องคอยสังเกตนะขับรถอ่ะ อ่า นะครับ อ่า เชฟออปต้าไปแล้วนะครับ เชฟออปต้าไปแล้ว แล้วก็ยาริสไปแล้วนะครับแลนเซอร์ไปแล้วนะฮะ สเปซวากอนนี่กำลังส่งนะครับ ตอนนี้ก็โล่งเลย <laughs> ภายในโล่งนะครับ ก็จะมีเหลืออยู่แค่นี้ที่ถ่ายให้พี่ดู ถ้าพี่สนใจอยากดูคันไหนนะครับ พี่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลย เดี๋ยวผมส่งลิงก์รีวิวให้นะครับ อ่า นิสสันทีด้านะครับ สวยๆนะ ผมว่า เอ่อ ตัวท็อปด้วยนะครับ เบาะหนังจากโรงงานนะครับ เครื่องพันแปดหน้าขับนะครับ สนใจยังไงก็คุยเลย มาดูรถถูกใจไงคุยราคา คุยรายละเอียดกับทางพี่แอนที่ร้านได้เลย สองแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ ผ่อนอยู่ประมาณ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สี่พันหกร้อย อุ้ย ผมว่าดีนะ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับนี่ อ่า ผ่อนถูกแล้วก็แจ๊ส แจ๊สเหลือสามคัน แจ๊สเหลือสามคัน คันนี้เป็นตัวท็อป คันนี้เป็นตัวท็อป มา สองพันสิบเอ็ด นะครับ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะ นี่ คันนี้ราคาเบาสุดแล้วแจ๊สแต่มีดาวนะครับ เพราะว่ายอดจัดจัดได้แสนห้า ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสี่ นะครับ ตกค้างงวดอยู่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง บาทนะครับพี่นะ สีน้ำตาลนะครับ ไม่น้ำตาลก็ทองเลย ผมก็ไม่แน่ใจ ขายรถยังไงเนาะ นะสวิฟนะสวิฟรุ่นท็อป ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มีคันเก่าก็มา turn คันใหม่ได้พี่ เปิดเครื่องเสียงสดังเลยจ้ะ อ่ะ ไป นะฮะ แล้วก็ บี โอ Amaze นะครับ เดี๋ยว มารีวิวให้ใหม่นะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูนะ หรือคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลย เดี๋ยวผมส่งลิงก์รีวิวให้นะครับ อันนี้รถพี่เขานะครับ มาจากนครสวรรค์ ป้ายยังนครสวรรค์อยู่เลย นี่ นะครับ อ่า ก็ Honda Jazz ปี สองพันสิบ สิบสาม นะฮะ เดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ City คันนี้ สีน้ำตาลนะครับ คันนี้เปเวอร์นะครับ เปเวอร์ นะฮะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ปีประมาณ ปีประมาณ ประมาณ ประมาณ สองพันสิบเอ็ด ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็คันนี้เข้ามาใหม่ ให้ดูเบื้องต้นก่อน แต่รถสวย นะครับ น่า น่าจะเป็นรุ่นท็อปนะครับ เพราะมี paddle shift ดูจากล้อด้วยนะครับ ไม่ท็อปก็รองท็อป มีสองอย่าง นะ ไม่ท็อปก็รองท็อป เซ็นเซอร์หลังเพิ่งเข้าเลยเนี่ยฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย นะครับ อ่า เพิ่งน้องเพิ่งทำความสะอาดภายในนะ ล้างดูดฝุ่นอะไรเงี้ย นี่ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยว รอวันรีวิวฉบับเต็มนะพี่นะ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลข้อมูล เพราะรถเพิ่งเข้า แต่เชื่อว่า สวยมาก ถ้าใครที่กำลังมองหาหรือเล็ง Honda City อยู่นะ ผมว่าไม่ควรพลาดคันนี้ อ่า หรือถ้าพลาดก็ไปเอาคันนู้น คันนู้นมัน เฟเวอร์เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่คนจะชอบสีหรือเปล่านะ บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบนะครับ เนี่ยสีเนี้ย แต่ผมว่ามันก็สวยดีนะครับ โอเค นะ เดี๋ยวเรารอส่งมอบของ พี่ พี่ พี่หลอด <laughs> กันครับ สวยมากคันนี้ แหละเออผมลืม ผมนึกถึงพี่คนหนึ่งอ่ะที่เขาบอกให้ผมรีวิวช้าๆหน่อยว่างั้น <laughs> โทษทีครับพี่ บางทีก็ลืม ล้อสวยมากนะ เข้ากับตัวรถลงตัวสุดๆ เป็นรถครอบครัว นะ สีดำสวยดูดีนะฮะ แม็กลายเนี้ยลงตัวสุดๆแล้วสำหรับ สเปซวากอนนะผมว่านะ ยางมิชลิน <laughs> พี่หลอดน่ารักครับนะฮะ ผมยังขออนุญาตพี่หลอดอยู่พี่หลอดบอกถ่ายรอๆนะมา <laughs> เมื่อวานพี่อะไร พี่ต่อ พี่ต่อก็น่ารัก เป็น เป็นเจ้าของเซเว่นน่ะนะครับ เป็นกันเองมาก น่ารักสุดๆเลยครับ ทั้งครอบครัวเลย เมื่อวานคุณแม่อายุ หกสิบห้า นะ ไม่ใช่ ห้าสิบ ผมก็พูดผิด หกสิบห้า แล้ว ขับรถกระบะป๋อเลย แข็งแรงสุดๆนะ ก็ ขอให้แข็งแรงตลอดไปนะครับ อ่า นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอส่งมอบรถของพี่หลอดกันนะครับ ไปครับ ส่งมอบกันนะครับ รถพี่หลอด อ่า มาถ่ายด้วยกันครับ เมื่อกี้มีของเล็กนะก็ให้พี่หลอดด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้ก็ได้นะ
อันนี้ลูก
อันนี้นะ
ทำทำหน้าหล่อๆนะ
รอรอนะ
เออหน้าลูก
โอเคค่ะพี่โอเคนะคะ
โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ แล้วจะดูไปเรื่อยๆ เพราะอะไรมีลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าเข้ามา
ครับพี่ครับ ปล่อยครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ครับ โอเคครับ อ้าวถอยเลยครับถอยเลย ถอยเลยครับถอยเลยถอยเลย นะ ครับพี่เดินเองเลยครับ อ้าวไปเลยครับผมครับพี่เฮงร่ำรวยครับ ไปแล้ว น่ารักครับน่ารักมากๆเลยทุกคนเลยนะครับ ก็ขอให้พี่หลอดเดินทางปลอดภัยนะครับผม กลับบ้านนครสวรรค์นะครับก็เฮงๆร่ำรวยนะครับยิ่งๆขึ้นไปนะครับ เป็น เอฟ ซี น่ารักมากครับผม <laughs> อ่าดีใจครับดีใจได้เจออุ้ย ดีใจจริง happy ครับ happy มากๆเลยขอบพระคุณอีกครั้งนะครับผม ก็อ่ะแล้วสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจคันไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผม ส่งลิงก์รีวิวให้นะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ร้านหยุดนะครับถ้าเป็นไม่ได้ใครจะมาวันนี้เนี่ยผมบ่ายโมงแล้วถ้าจะมาเนี่ยผมลงคลิปประมาณบ่ายสองบ่ายสามอ่ะ ก็ลองโทรเช็คก่อนแล้วกันถ้าจะมาวันนี้นะครับ อ่าถ้าวันนี้ไม่ทันขอเป็นวันจันทร์แล้วกันนะครับวันจันทร์ผมก็แนะนำให้มาประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงขึ้นไป ประมาณนี้นะครับแต่ยังไงถ้าใครโทรเนี่ยโทรไม่ติด รบกวนโทรในเวลาเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นโทรไม่ติดรบกวนโทรวันต่อไปนะครับผมเบอร์ศูนย์แปดห้า สองสี่เก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับน้องกิตนะครับ ก็ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนะฮะเลยถนนลำลูกกาซอยเก้ามาร้านอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์นะฮะ อ่า ตามนี้นะครับ ไปแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม ก็ยังไงก็ขอให้ ขับรถด้วยความระมัดระวังครับช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นนะครับถนนลื่นแนะนำนะครับ ขับไม่เกินหกสิบแปดสิบนะครับ ถ้าตกหนักเนี่ยคานยิ่งดีครับสี่สิบห้าสิบเนี่ยคานเบาได้เบายิ่งดีนะครับ เพราะว่าเพราะมันลื่นจริงๆ นะ อ่า แต่ถ้าไม่ตกก็ตามสบาย <laughs> แต่ว่าระวังความเร็วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่นะ อ่ะตามนี้นะครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขมากครับไปแล้วครับ